สวัสดีครับ ผม OMGOY วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมสงครามเวียดนามนะครับ ซึ่งเกมนี้นี่เป็นเกมเก่าระดับหนึ่งเลย แล้วก็ตัว map เนี่ยเป็นการทำสงครามในประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็จะมีการรบที่สมจริง การ fight ที่แบบว่ายิงกันนัดเดียวเนี่ยหัวระเบิด โดนระเบิดขาขาด หรือว่าโดนส่วนใดของร่างกายที่สำคัญครับ ก็คือสามารถทำให้ตายได้เลย ส่วน map ที่เราจะมาลงกันนะก็จะเป็น เดี๋ยวดูก่อนนะครับ พยายามจะเลือกหา map ที่คนน้อยๆ <laughs> สู้ใครเขาไม่ค่อยได้นะครับ เอาละครับ เรามาดูกันนะครับ กองทัพที่ผมอยากจะเลือกเล่นตอนนี้ก็อยากจะ นะครับ อันนี้เพื่อน โอเคครับ แล้วออกซ้ายช่วยเพื่อนให้เพื่อนออกขวา
We are taking Delta.
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยเลือดเลือด เลือดเขา เราเหลือแค่อีก8วิแล้วจบแมตช์แล้วครับ เรายึดเขาไม่ได้ เศร้าอ่ะ เพราะว่ามีการเอา <laughs> pickaxe สับหัวกันนะครับ <laughs> pickaxe ยุ้มหัวกันแล้วนะครับเมื่อกี้
We've been defeated.
<laughs> เราได้ most kill นะครับ แต่ว่าเราวิ่งน้อยสุดนะครับ ธรรมดาครับผมไม่ค่อยได้พูดเกินจริงเท่าไหร่ที่เคยบอกว่าตัวเองโหด อันนี้เรายิงปลาช่อนนะครับปลาช่อนลุยสวนเขานอนเขาลงฮอมา เราก็ต้องสกัดครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่ฮอยูอี้ของสหรัฐจะลงจอดบ่อยที่สุด ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียง มาแล้วครับ เราต้องคอยดักซุ่มนะครับ ไม่ให้เขาเข้ามาได้ วิ่งกันจุกจิกจุกจิกกันอยู่นะฮะ เขาน่าจะยังไม่เห็นเรานะครับ เราคงน่าจะแอบตรงนี้ไปได้สักพักแหละ รอไปก่อนนะฮะ ถ้ากระสุนผ่า ยิงเช็คนะครับ ยิงเช็ค อันนี้เป็นการยิงเช็คเฉยๆครับ ไม่ได้ดูผิดอะไรเลย <laughs> เชี่ยเงียบว่ะ เดี๋ยวนะ โอ้ไปไปนะครับ สุดเขตแล้วครับ ไม่แปลกที่ทำไมเขาชอบลงตรงนี้ อุ้ยอุ้ย โอ้โห เวอร์ทุกดอกเลยนะ หอหุ้มเกาะ <laughs> ไม่ได้หุ้มหรอกครับ จริงผมยิงไปด้วย เอ๊ะ ใครยิงผมนะ เช็คหน่อยดีกว่า ผมว่ามันต้องเช็คอะ <laughs> เรียบร้อย น่าจะตัวนั้นแหละครับ ที่เราแอบยิงเขาอะ เฮ้ย เสียงเขาครับ เสียงเขา โอ้ ไอ้เหี้ย อย่าไปมองมัน เราไม่เห็นมัน มันไม่เห็นเราครับ หลักการนี้ใช้ได้นะครับ ไปลองใช้ดู ยูอี้มาแล้วนะครับ หอแบบนี้นะครับ พวกหอขนส่งเนี่ย คือเราจะแบบดักคิวเขาได้ง่ายมากเลยครับ เอ๊ะ แก๊กแก๊กแก๊กไอ้เหี้ย แก๊กแก๊ก โอ้ กระสุนกูเหลืออยู่กี่นัดวะเนี่ย แม็กเราเริ่มเหลืองแล้วนะครับ คือกระสุนเราเหลือน้อยครับ <laughs> มีเพื่อนอยู่ด้วย <laughs> รู้สึกปลอดภัย เขาน่าไม่เห็นแล้วครับ เขาน่าจะแบบ มาปล่อยทหารราบลงมาตรงนี้ เรารอก่อนนะครับ รอเข้าระยะยิงก่อน อ๋อ มีพล F60 ยิงลงมาด้วยครับ เราใส่เลย เอาแก๊กแก๊ก แก๊กแก๊กอีกแล้ว
We have a lost Charlie.
ริว เราต้องยิงแล้วครับแล้วจังหวะนี้ ไม่ยิงไม่ได้แล้ว
Oh, can you stop spamming those orders?
<laughs> ควันขโมงมาเลย แล้วเรายิงคนบนฮอไม่ตายแล้ว แต่เรายิงคนที่วิ่งลงมาเมื่อกี้ได้เป็นศพหนึ่งนะ ว้าว บินเก่งมากเลยครับ ผมเคยลองแล้วมัน <laughs> บินยากมากเลยครับ ไปดีกว่าครับ ผมว่าผมขึ้นไปแคมป์บ้านดีกว่าครับ เพราะว่าจุดยุทธศาสตร์ <laughs> ไม่เท่าไหร่
Scout reporting.
<laughs> จะมาทำอะไรบนบ้าน เนี่ยเป็นจุดเติมกระสุนนะครับ เขาน่าจะมาเติมกระสุนอยู่ แต่ว่าเติมไปไม่ได้ใช้แล้วครับ ถ้าเจอผมอ่ะ นี่เป็นไง
Anti-air defenses are active.
<laughs> ตึง <laughs> ยิงวิลสมิธไปแล้วนะครับ <laughs> วิลสมิธ มีไหม